สวัสดีจ้าเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง ความผิดปกติและโรคทางพันธุกรรมค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะมีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ นักเรียนสามารถ บอกลักษณะ ของความผิดปกติ และโรคทางพันธุกรรมได้ ข้อที่สองค่ะ นักเรียนสามารถ อธิบายเกี่ยวกับความผิดปกติ และโรคทางพันธุกรรมได้ ข้อที่สามค่ะ นักเรียนเป็นคนช่างสังเกต ช่างคิด ช่างสงสัย และเป็นผู้ที่มีความกระตือรือร้น ในการสอบแสวงหาความรู้ โรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมคือ โรคที่เกิดจากความผิดปกติ ในพันธุกรรม หรือเกิดขึ้นในโครโมโซมค่ะ ซึ่งสามารถถ่ายทอดภายในครอบครัว จากรุ่นสู่รุ่นได้ค่ะ และก่อให้เกิดความผิดปกติ ตั้งแต่กำเนิด ซึ่งบางครั้งความผิดปกตินี้ก็จะส่งผ่านทางพ่อแม่ที่เป็นพาหะสู่รุ่นลูกค่ะ ความผิดปกติ และโรคทางพันธุกรรมนะคะ เรามาดูความผิดปกติ ที่โครโมโซมร่างกาย ซึ่งมีดังนี้ค่ะ การมีจำนวนโครโมโซมร่างกายเกิน ซึ่งมีกลุ่มอาการดังนี้นะคะ กลุ่มอาการดาวนะคะ หรือดาวน์ซินโดรม ซึ่งจะมีโครโมโซมร่างกายคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เกินมาหนึ่งโครโมโซมนะคะ จึงทำให้เด็กแรกเกิดนั้น มีลักษณะ ดั้งจมูกแบน ศีรษะแบน ตาห่าง ตาชี้ขึ้นข้างบน มีลิ้นจุกปาก นิ้วมือสั้น ซึ่งกลุ่มอาการดาวนี้มักจะเกิดขึ้นกับพ่อแม่ที่มีอายุมากค่ะ ซึ่งเด็กๆสามารถสังเกตรูปภาพของอาการดาวได้เลยนะคะ กลุ่มอาการเอ็ดเวิร์ดหรือเอ็ดเวิร์ดซินโดรม ซึ่งจะมีโครโมโซมร่างกายคู่ที่ สิบแปด เกินมาหนึ่งโครโมโซมค่ะ ลักษณะที่ปรากฏนะคะ คือหน้าผากแบน นิ้วมือบิดงอ หัวใจพิการ ผู้ป่วยโรคนี้นะคะ มักจะเสียชีวิตก่อนอายุหนึ่งขวบค่ะ เด็กๆสามารถสังเกตภาพในสไลด์ได้เลยนะคะ กลุ่มอาการพาเทาหรือพาเทาซินโดรม ซึ่งจะมีโครโมโซมร่างกายคู่ที่ สิบสาม เกินมาหนึ่งโครโมโซมค่ะ ลักษณะที่ปรากฏนะคะ ปากแหว่ง เพดานโหว่ นิ้วเกิน ส่วนใหญ่จะมีอายุสั้นมากค่ะ เด็กๆสามารถสังเกตภาพในสไลด์ได้เลยนะคะ เรามาดูความผิดปกติที่รูปร่างของโครโมโซมกันนะคะ กลุ่มอาการคริสดูชานะคะ หรือคริสดูชาซินโดรม ซึ่งเกิดจากแขนโครโมโซม ร่างกายคู่ที่ห้า หายไปหนึ่งแท่งค่ะ ผู้ป่วยจะมีลักษณะก็คือ ศีรษะเล็กกว่าปกติ ตาห่าง ปัญญาอ่อน และอาการที่เด่นชัดก็คือ มีเสียงร้องแหลม คล้ายเสียงแมวค่ะ ซึ่งเด็กๆสามารถสังเกตอาการคริสดูชาได้ในสไลด์เลยนะคะ เด็กๆคะ เรามาดูความผิดปกติที่โครโมโซมเพศกันนะคะ ความผิดปกติที่เกิดกับโครโมโซม X นะคะ เรามาดูอาการแรกกันเลยค่ะ กลุ่มอาการเทอร์เนอร์ค่ะ เทอร์เนอร์ซินโดรม ซึ่งจะเกิดจากโครโมโซม X หายไปหนึ่งแท่ง จะเหลือโครโมโซม X เพียงหนึ่งแท่ง ทำให้โครโมโซมภายในร่างกายนั้น ที่มีอยู่ สี่สิบหก แท่ง จะเหลือ สี่สิบห้า แท่งค่ะ ส่วนใหญ่จะพบในเพศหญิงนะคะ ผู้ป่วยจะมีลักษณะเด่นก็คือ คอสั้น มีพังผืด กางเป็นปีก แนวท้ายทอยจะอยู่ต่ำ ไม่มีประจำเดือนค่ะ หรือเป็นหมันนั่นเอง จะมีช่วงเวลาอายุเท่ากับคนปกติค่ะ เด็กๆสามารถดูภาพของอาการเทอร์เนอร์ได้ในสไลด์นะคะ เรามาดูโครโมโซม X เกินมาจากปกตินะคะ ซึ่งจะพบได้ทั้งในเพศชายและเพศหญิงค่ะ ซึ่งครูดาจะพูดถึงก็คือในเพศหญิงนะคะ ในเพศหญิงนั้นจะมีโครโมโซมเป็น สี่สิบสี่บวก เอ็กซ์ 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 หรือ สี่สิบสี่บวก เอ็กซ์ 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 ซึ่งเราจะเรียกผู้ป่วยในลักษณะนี้ว่า super female อาการนะคะก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนคนทั่วไปปกติ แต่จะมีระดับสติปัญญาที่ต่ำกว่าปกติค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาดูโครโมโซม X เกินมาจากปกติในเพศชายกันนะคะ ในเพศชายก็จะมีโครโมโซมเป็น สี่สิบสี่บวก เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย ค่ะ หรือ สี่สิบสี่บวก เอ็กซ์ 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 วาย ซึ่งเราจะเรียกลักษณะนี้ว่าอาการไคลเฟนเตอร์ หรือไคลเฟนเตอร์ซินโดรม โดยผู้ป่วยในเพศชายนั้นจะมีลักษณะคล้ายกับเพศหญิงค่ะ คือมีหน้าอกโต สะโพกผาย ลูกอัณฑะเล็ก ไม่มีอสุจิ หรือเป็นหมันนะคะ ซึ่งเด็กๆสามารถสังเกตอาการไคลเฟนเตอร์ในภาพสไลด์ได้เลยนะคะ เรามาดูความผิดปกติที่โครโมโซมเพศ ซึ่งความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับโครโมโซม Y ค่ะ ในเพศชายนะคะ จะมีโครโมโซมปกติก็คือ สี่สิบสี่บวก เอ็กซ์ วาย ค่ะ ซึ่งในนี้ก็คือโครโมโซมเป็น Y นั้นเกินมาจากปกติ จึงทำให้มีโครโมโซมร่างกายเป็น สี่สิบสี่บวก เอ็กซ์ วาย วาย เราจะเรียกผู้ป่วยในลักษณะนี้ว่า กลุ่มอาการซูเปอร์แมนค่ะ โดยผู้ป่วยในเพศชายนั้น จะมีลักษณะร่างกายสูงใหญ่กว่าคนปกติ อารมณ์ร้ายไม่เป็นหมัน เด็กๆสามารถสังเกตภาพในสไลด์ได้เลยนะคะ โรคความผิดปกติทางพันธุกรรมนะคะ เป็นโรคที่เกิดจากพ่อแม่เป็น แล้วสามารถถ่ายทอดมาสู่ลูกได้ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง โรคซิสติกไฟโบรซิสนะคะ ผู้ที่เป็นโรคนี้จะหายใจลำบาก เพราะมีเยื่อเมือกที่หนามากในปอดค่ะ และเยื่อเมือกในลำไส้ที่มีมากก็จะทำให้ย่อยอาหารได้ลำบากกว่าคนปกติทั่วไปนะคะ เด็กๆสามารถสังเกตภาพในสไลด์ได้เลยค่ะ ข้อที่สองค่ะ โรคซิกเกิลเซลล์ โรคซิกเกิลเซลล์นั้นผู้ที่เป็นโรคนี้จะมีเซลล์เม็ดเลือดแดง รูปร่างผิดปกติ เป็นรูปเคียวค่ะ จึงทำให้การลำเลียงออกซิเจนได้ไม่ค่อยดี ร่างกายขาดออกซิเจนในเลือด จึงส่งผลให้ร่างกายนั้นอ่อนเพลียและไม่มีแรงนะคะ การมีรูปร่างผิดปกติของเม็ดเลือดแดงนั้น จะทำให้หลอดเลือดเกิดการอุดตันได้ เด็กๆสามารถสังเกตภาพได้เลยนะคะ ข้อที่สามนะคะ โรคฮีโมฟิเลีย โรคฮีโมฟิเลียนั้น ซึ่งจะเป็นโรคที่เป็นเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือดได้ช้านะคะ ซึ่งโรคนี้นั้นถ้าเป็นแล้วเลือดจะไหลไม่หยุด ซึ่งอาจทำให้ตายได้ มักจะพบในเพศชายค่ะ เด็กๆสามารถสังเกตโรคได้ในสไลด์เลยนะคะ ข้อที่สี่นะคะ โรคทาลัสเมีย โรคทาลัสเมียนั้นจะมีอาการก็คือ ตัวจะเล็ก ผิดปกติ ซีด โลหิตจาง โหน่งแก้มสูง ดั้งจมูกแฟบ หน้าผากตั้งชัน พุงใหญ่ เพราะมีม้ามตับโต อาจมีแผลเรื้อรังที่ขา เกิดจากความผิดปกติของรหัสพันธุกรรมนะคะ หรือยีนที่มีหน้าที่สร้างฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงที่ถูกกำหนดโดยโครโมโซมคู่ที่สิบเอ็ดค่ะ เด็กๆสามารถสังเกตภาพได้เลยนะคะ ข้อที่ห้านะคะ โรคท้าวแสนปมค่ะ โรคท้าวแสนปมนั้นเป็นโรคทางพันธุกรรมชนิดหนึ่ง ที่เกิดจากการกลายพันธุ์ของยีนในร่างกายของพ่อหรือแม่ แล้วถ่ายทอดพันธุกรรม ผิดปกติดังกล่าว ผ่านมาทางโครโมโซม คู่ที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ดังนั้นหากไม่ใช่พ่อแม่ ลูก หรือเครือญาติ โอกาสที่จะเป็นโรคท้าวแสนปมนั้นแทบจะไม่มีนะคะ เด็กๆสามารถสังเกตโรคท้าวแสนปมได้ค่ะ ข้อที่หกนะคะ โรคตาบอดสีค่ะ โรคตาบอดสีนั้นจะเป็นภาวะผิดปกติ ในการมองเห็นสีบางสีได้ผิดปกติ ซึ่งจะเป็นภาวะที่พบได้บ่อยในเพศชายมากกว่าเพศหญิงนะคะ ซึ่งสีที่คนมักเป็นตาบอดสีนั้นก็คือ สีเขียว สีเหลือง สีส้ม และสีแดงค่ะ ในส่วนของการรักษาตาบอดสีนั้นที่เกิดจากกรรมพันธุ์จะไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่สามารถสวมแว่นหรือคอนแทคเลนส์ที่จะช่วยกรองแสงบางสีได้นะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ โรคเบาหวาน ซึ่งเกิดจากภาวะที่ร่างกายมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติ เนื่องจากขาดฮอร์โมน อินซูลิน ทั้งนี้โรคเบาหวานถือว่าเป็นโรคเรื้อรังชนิดหนึ่งค่ะ และเป็นโรคทางพันธุกรรม โดยหากพ่อแม่เป็นเบาหวานแล้ว ก็อาจถ่ายทอดไปถึงลูกหลานได้ และนอกจากนี้ ยังสามารถเกิดจากสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะคะ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับวิธีการดำเนินชีวิต การรับประทานอาหาร ก็มีส่วนทำให้เกิดโรคเบาหวานได้เช่นกันค่ะ ข้อที่แปด โรคภาวะพร่องเอนไซม์ จี หก พี ดี ซึ่งเด็กที่เป็นโรคนี้จะตัวเหลืองมากกว่าปกติ และเมื่อได้รับสารบางอย่าง จะทำให้เส้นเลือดแดงแตก ภาวะนี้เกิดจากพันธุกรรมจากพ่อแม่ค่ะ ข้อที่เก้าค่ะ โรคคนเผือก ซึ่งจะเกิดจากยีนที่ป้องกันไม่ให้ร่างกายสร้างเม็ดสีขึ้นในคนนะคะ จะมีลักษณะก็คือ ผิวหนัง ผม ขน และม่านตาสีซีดหรือสีขาวค่ะ เพราะว่าขาดเม็ดสีเมลานิน หรือมีน้อยกว่าปกติ ทำให้ทนแสงแดดจ้าไม่ค่อยได้ค่ะ ภาวะผิวเผือกนั้นจะมีผลมาจากการถ่ายทอดยีนเด่นมาจากทั้งพ่อและแม่ค่ะ โรคคนเผือกไม่ใช่โรคติดต่อ และไม่เป็นพาหะนำโรค ไม่สามารถติดต่อกันได้ด้วยการสัมผัสหรือทางเลือดนะคะ ข้อที่สิบ โรคดักแด้ ซึ่งจะเป็นอาการความผิดปกติที่ผิวหนังพบได้ตั้งแต่กำเนิดค่ะ จะมีลักษณะก็คือ ผิวหนังแห้งแตก ตกสะเก็ด ซึ่งแต่ละคนจะมีความรุนแรงของโรคต่างกันค่ะ บางคนผิวแห้งไม่มาก บางคนผิวลอกทั้งตัว ขณะที่บางคนนั้นอาจเป็นรุนแรง ก็มักจะเสียชีวิตจากการติดเชื้อที่เข้าทางผิวหนังค่ะ ซึ่งเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรม ซึ่งเกิดจากการถ่ายทอดจากพ่อแม่สู่ลูก หรืออาจเกิดจากการกลายพันธุ์เฉพาะรายค่ะ ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ โรคลูคีเมีย โรคลูคีเมียนั้นมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ ซึ่งเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของไขกระดูก จึงทำให้มีการสร้างเม็ดเลือดขาวจำนวนมากในไขกระดูก จนไปเบียดบังการสร้างเม็ดเลือดแดง ซึ่งทำให้เกิดภาวะโลหิตจาง ส่วนเม็ดเลือดขาวที่สร้างขึ้นมานั้น ก็เป็นเม็ดเลือดขาวตัวอ่อน จึงไม่สามารถต้านทานเชื้อโรคได้ค่ะ จึงเป็นไข้บ่อย ซึ่งสาเหตุของการเกิดโรคลูคีเมียนั้นมีหลายปัจจัยด้วยกันนะคะ เช่น ทางพันธุกรรม กัมมันตภาพรังสี การติดเชื้อค่ะ ข้อที่สิบสองนะคะ โรคนิ้วเกิน ซึ่งภาวะนิ้วเกินนั้นมีความสัมพันธ์กับการกลายพันธุ์หลายชนิดค่ะ ซึ่งอาจจะเกิดจากการกลายพันธุ์ในยีนที่ควบคุมการสร้างนิ้วเอง หรือการกลายพันธุ์ในบริเวณอื่นของ ดี เอ็น เอ ที่ควบคุมยีนอีกทีหนึ่งค่ะ ข้อที่สิบสามนะคะ โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนั้นจะเกิดจากพันธุกรรม จะมีรูปแบบความผิดปกติ และการถ่ายทอดทางพันธุกรรมที่หลากหลาย โรคพันธุกรรมในเด็ก เมื่อแม่หรือพ่อมียีนผิดปกติ ลูกก็สามารถเกิดโรคได้ เช่น เกิดจากการถ่ายทอดพันธุกรรมด้อยของพ่อและแม่มาสู่ลูก หรือโรคที่เกิดจากแม่เท่านั้นมาสู่ลูกเป็นต้น ชนิดของโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่พบได้บ่อยก็คือชนิดของดูเชน ซึ่งจะพบในหนึ่งใน สี่พัน ถึง ห้าพัน ในเพศชาย จากการถ่ายทอดทางโครโมโซม X ที่มาจากแม่ค่ะ สำหรับการบ้านในคลิปนี้นะคะ ครูดาจะให้เด็กๆบอกหรืออธิบาย ลักษณะสำคัญของโรคเกี่ยวกับความผิดปกติ และโรคทางพันธุกรรมที่นักเรียนสนใจหรือเข้าใจมาคนละสองโรคค่ะ จากนั้นก็ให้เขียนชื่อเลขที่ชั้นให้เรียบร้อย ส่งเข้ามาที่ไลน์ส่วนตัวครูดานะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไร สามารถสอบถามมาที่ครูดาได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูดาก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ